เอาละครับวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำการ เล่น map ผีกันนะครับ ซึ่งใครก็ตามนะครับที่ตายคนแรกอะต้องโดนเราเกย์นะครับใครตายคนแรกคืออีกสองคนที่เหลือจะทำการเกย์ทันทีนะครับแป๊บนึงนะน้องๆเกิดอะไรขึ้นวะ
อ่ะมีกันนะกู
เฮ้ยแล้วใครเกย์ผมวะเฮ้ยน้องเกย์กูทำไมไปแล้วน้องเดินอ่าตีไปไหนอะ ตีไปไหนอะ
เฮ้ยปืนพี่นี่นี่ดูนี่ดูปืนผมนี่นี่นี่ปืนนี่นี่นี่ปืนพี่เห็นปืนเนี่ยนี่อ่ะนี่อ่ะโคตรแอค
อ่า โอ้
ไอ้เหี้ยปืนไฟฉายมึงจะมึงจะมึงจะแอคทำไมปืนไฟฉายไอ้สัตว์เขาได้กันทุกคน
จะบ้าวะน้องวิ่งไงวะ
วิ่งดิพี่ วิ่งวิ่งวิ่ง
สองสีแดงสี่สีเหลืองพี่จิตพี่จิตช่วยจำหน่อยพี่สองสองสีแดงสี่สี
เอ๋วิ่ง
เฮ้ย
เหลืองพี่
อะไรย่อวะอ๋อ
วิ่ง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 มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้อย่าไปไหนตรงนั้น
เราไม่พูดอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
อ่าไปดิเดินนำไปเดินนำไปคนรู้เดินนำไปไหนเดินไหนเดินไหนไหนต่อ
นี่ไงจะเห็นไอตี
แล้วอะไรยังไงต่อ
เนี่ยไปไปทางหน้าเลยพี่
ไปยังไง
ทางทางหน้าจะมีประตู
ไหน
ประตูไขได้ไหม
ไม่ได้
ว่า
ไม่ได้
ว่าประตูต้องการการกุญแจพี่
อ่าแล้วแล้วไหนกุญแจ
อาหาดิ
เอากุญแจอยู่ไหนเอาวิ่งไปไปหากุญแจ
ดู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 เลย
วิ่งไปไม่กุญแจอยู่ไหนวิ่งไปวิ่งไปในที่ที่คิดว่ามีกุญแจอยู่วิ่งไปเร็ว วิ่งไปนั่นแหละวิ่งไป
ไอ้เหี้ยก็วิ่งวิ่งวิ่งพาพี่ไปในป่านี่นะพี่โดนล่อตูดขึ้นมานี่จบเลยนะพี่
เออวิ่งไปไหน วิ่งไปหากุญแจโก้มันมีกุญแจเหรอทางนี้น้องรักไม่มี ไม่มีอ่ะบอกไม่มีสีสีอะไรสีสีอะไร
สีสีเขียวไอ้เหี้ยนะสีเหลือง
สีสีอะไร
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
สีเหลือง
ใช่อะไรใช่อะไรไม่มีโอ้พูดมั่วแล้วน้องรักออกมา
พี่กิตมัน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 อ่านว่าอะไรพี่ไอโซโลโซตังคิมิมอบังฮิโม
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูเจอกูเจอคนปัญญาอ่อนจัด
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ไม่รู้จักภาษาเทพเหรอคิมาคิโม
คุยคนคนโดนคนโดนล่อตูดล้อไงสัตว์อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอุ้ยอุ้ยอ้าย
ไหนเดินหากุญแจกุญแจอยู่ไหนนี่ป่ะนี่ป่ะโก้โก้นี่ป่ะนี่ป่ะพี่เจอแล้วโก้พี่เจอแล้ว
ใช่ใช่พี่
เฮ้ยกูเจอกุญแจแล้วไอ้สัตว์กูเจอกุญแจแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่ พี่กิตพี่พี่กิตพี่พี่พี่ต้องโดดน้ำพี่โดดน้ำไปพี่จะเจออุลตร้าแมนพี่
ไหนไหน ลองลองโดดโดดให้ดูหน่อยไม่ไม่โก้โดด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 ให้คนคนอื่นดูหน่อย
พี่ พี่ โดดเหรอ
เขาอยากเห็นอะ
ฮีโร่มาแล้วเอ้าไอ้เหี้ยโดดไม่ได้พ่อมึงอะ
เดี๋ยวครับวันนี้ผมเอาพวกติงตองนะครับวันนี้ผมเอาติงตองแมนมาหนึ่งคนครับ
ไอ้เหี้ย ไม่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 พี่กิตมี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 คนจมน้ำอยู่พี่ผมอยากจะโดดไปช่วยอ่ะแต่
พักแมน
อ่า
แต่แมปหายกันพี่มันกั้นผมไงพี่มันมันกั้นผมไม่ให้เทอ่ะ
อ่า โอเค โอเคโอเคอ่ะ
เอาพี่กิตเรามาเรามาทางเดิมทำไมพี่
เอา พี่ตาม
มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้
พี่ตามเองมาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่พี่เข็ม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 ทิศมันมันหมุนมันหมุนอ้อมอ้อมจักรวาลพี่มันก็เลยมั่ว
เมื่อกี้เสียงอะไรอะ
เออเสียงอันนี้พี่ฮ่าฮ่า
เสียงอะไรเสียงอะไร
มีเสียงอะไรพี่มันจะมีเสียงอะไรได้ไง
พี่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 กิตบอกอันอันพี่กิตได้ได้ยินเสียงอันเนี้ยเขาเขาแตบแตบแตบเขาแตบกันอ่ะ
โอ้อุ้ยอุ้ยอายอุ้ยอายเหรอ
เฮ้ยพี่กิ๊ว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 
อ่าอุ้ยอ่ะ
ฮะ
โดดน้ำไปด้วยหน่อยพี่โดดน้ำไปด้วยหน่อยพี่
เออนะ
โดดดิพี่โดดโดด
ไอ้โก้โชว์ดิ อ่ะโชว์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 อ่ะโชว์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 
โดดดิ
กลายเป็นเลโก้กิ้งในน้ำ <laughs> แบบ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 
บอกแล้วกูเป็นอุลตร้าแมนกูไม่ตายเว้ย
ไม่ตายแต่ว่าร่างกายเป็นแบบแบบอ๋อแต่ตามกฎที่เราบอกไว้นะครับ ตอนต้นคลิปก็คือคนที่ตายจะต้องโดนอีกสองคนเกย์นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวจบคลิปค่อยว่ากัน โก้ซ้ายขวา
ไอ้เหี้ยกูเอาพี่พิกิตอันเดียวเดียวผมผมเอากระทะโคลีคิงมากันตูดผมดีกว่าว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตอบไม่เข้าแม่งอ่ะอันนี้ จะตอบผมเข้ากระทะโคลีคิงช่วย
เยี่ย
กระตาโคเลคิงกับกัน
ชีวิต
เยี่
ตูดผมดีกว่าวะ
ยโอ้ย
จะได้ตอบผมไม่เข้า หวาดเจี๊ยบ
ใช่แล้วกันได้ดีมากแบบกันเกย์อ่ะแบบใครจะมาเกย์กูเอากระทะโคลีคิงอ่ะปะไอ้เหี้ยเหมือน
<laughs>
Free Fire อ่ะพี่เคาะหัวพี่แตก
อันนี้คือมันต้องโยกริเวอร์เหรอสามอันแล้วริเวอร์อยู่ไหนคันโยกอ่ะ ตีโยกไปอันหนึ่งยังอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อเนี่ยคันโยกโยกอันหนึ่งแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าเวิร์นไปดิไอ้สัตว์เดี๋ยวกูแปลงเป็นอิสราเอลแม่ง
<laughs> ไอ้สัสเลย เอาไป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 
ไหวไรเหี้ยกูรีบเว้ยกูรีบเว้ยคันตูดอยู่
ไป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  เอาเจอโก้
กูเดินยังไงให้กูเจ็ดอันกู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 ไอเนี่ยกูตายเนี่ยไอ้สายกูเดินแบบโง่ๆเนี่ยไอ้สายกูเริ่มใหม่พ่อมา
คือประเด็นคืออะไรไหมพี่แกวิ่งเว้ยเมื่อกี้พี่แกวิ่งใช่ไหมแล้วพี่แกคงกะระยะผิดอ่ะแผ่นไม้แผ่นเบลเลอร์อะแม่งวิ่งตกแผ่นไม้
ท้อไอ้เหี้ยแม่งตาตาตาไม่มือแผ่นไม้ไอ้เหี้ยมือมือมือของอุลตร้าแมนไอ้สัตว์อุลตร้าแมนบอกอุลตร้าแมนมันเรียกหาผมพี่อุลตร้าแมนมันเรียกหาผมในน้ำ
<laughs> โอเค โอเคพี่พี่รอพี่รออ๋อ อ๋อไปไป chapter ต่อมาแล้ว อุ๊ย อะไรอ่ะ ตีไปสอดแนมใครอ่ะ
มันผิด
ตอนนี้ตอนนี้ตีกำลังเข้ามาสอดแนมใครอ่ะตอนนี้น้องผมเข้าไปแล้วจับวิทยุ แล้ววิทยุเปิดมาไม่เจอ อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยจำ
เออ
เออพี่เกดไม่ได้พี่เกดไม่ตกใจพี่ไม่ต้องตกใจพี่ผมแสบ
ไปไปไป
ไม่ต้องมีลองไม่ไม่ไอไอไอนี่ผมยังน่ากลัว
ดากไปแล้ว
โอเค
กว่าเลยกระจูผมยังน่ากลัวกว่าเลย
ดูนะกูไปไปไป อันนี้อันนี้อันนี้คือคนจริงหรือว่าผีหลอก
อาจ้าเออ่ามันไม่เห็นพี่ผมจะจ้าเอมนะพี่ผมจะจ้าเอมนะพี่
อ่าโอเคโอเค
ทันแน่โอ้ไม่เจอเพื่อนเพื่อนไปฝั่งไหนเพื่อนฝั่งนี้ดีกว่าวะ
อ้าวใช้ light code เนี่ยเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยพี่เกดมันมีมันมีรหัสป่ะพี่ห้าห้า
ห้าเจ็ดเจ็ดเหรอ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ดเหรอ
อ่าอ๋อจะบอกว่าจะมีแค่รหัสเดียวเท่านั้นที่ใช้ได้นี่ไง
ห้าเจ็ดเจ็ดหกแปดเก้า
อ่ะใช้ได้ไหม
หกแปดเก้าดิ
ห้าเจ็ดเจ็ดหกแปดเก้าสองแปดสาม
เอา เอาหกแปดเก้าหรือสองแปดสามอันไหนก็ได้ตีกดสักอันหนึ่งเลยหกแปด
อ่ะหกแปดนะพี่หกแปด
เอาเอาสองแปด
หกแปดเก้าเออหกแปดเก้า
เก้าเหรอ
ใช่ หกแปดเก้าเพื่อน
โอ้
ได้ไหม
เกิดโอ้ยาสวิตตับยากว่ะหกแปดแปด
หก แปด หก
เก้า
อ่า
หนึ่ง
ได้ไหม ไม่ได้เหรอไม่ได้
หก
สองแปดสามสองแปดสาม
สอง สอง
แปดสาม อ่าลองสับสับดู มันบอกว่าจะมีแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับที่ใช้ได้เพราะงั้นก็จะต้อง
แปดสามแปดสามเพื่อน
ต้องลองให้หมดเลย
เอ้า
ฮะไม่ได้หรอ ทำไมไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยไหนอ่ะ โอ้ my god อันไหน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 
นี่ไง เปิดได้แล้วห้าเจ็ดเจ็ด
อ้าวเมื่อกี้ตีกดอะไรไปห้าเจ็ดเจ็ดอ่ะ
ยังไอตียังไม่กด
ก็กดห้าจุดเจ็ดพี่แต่มันเปิดไม่ได้
ตีไม่ได้สับคันโยกอะดิเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยสวิตสวิตสวิตแม่งไม่รักกูทุกวันสวิตทิ้งไอ้เหี้ย
ไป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  ไปครับน้อง
จะเอตัวเองอ่ะไม่เจอ
ไม่เจอเฮ้ยอ่ะเสร็จแล้วเหรอ จบแล้ว โอ้ง่ายง่ายง่าย easy easy จบแล้ว จบแล้วอ๋ออันนี้คือเรากำลังหนีออกจากท่อระบายน้ำไงเพราะว่าเราเข้ามาแล้วก็ออก
เฮ้ยรันพี่กิตมันบอกว่ารันทูโอ้โห my god โอ้โห โอ้โหพยานะ
เองคงรู้ใช่ไหมว่าเราต้องทำอะไรต่อไป เองรู้จัก
อ่าผมรู้แล้วพี่ผมรู้แล้ว
เองรู้จัก runner ไหม
ผมรู้ อ่าอ่ารู้
นั่นแหละ
เฮี
รู้แต่วิ่งอ่ะพี่รู้รู้แต่วิ่งอ่ะ
ย
รู้
runner อะ
ช่วยด้วยไอ้เหี้ยช่วยด้วยช่วย
รู้แต่วิ่งอ่ะพี่
ด้วยไอ้เหี้ยอยากอยากกับพี่อยู่ในกับพี่เลย
runner runner อะ
โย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 
สัตว์แต่พี่เนี่ย
ก้ม โยไปไปไป let's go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 
ไอ้โก้ มึงวิ่งดิคุยไอ้ โรบอกไอ้คุย
let's go let's go let's go
คุย คุย
อ๋อ
let's go let's go let's go โค้งโค้งก้ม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 วิ่ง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 
คุย
เออรู้พยายามอยู่พยายามอยู่
วิ่ง ก้ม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 วิ่ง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  วิ่ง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 ก้ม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 วิ่ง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 
ไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่าบัง
ก้ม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 วิ่ง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไฟกระท้อนเลยสัตว์
เออไปไปเร็ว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 
ก้ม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 วิ่งวิ่ง
โอเคอ๋อเหมือนกับว่าถ้าเราก้มนานเราจะวิ่งช้าลงด้วยโอ้โหยังมีเวลาหันหลังไปดูอีกเนาะ โอเควิ่งวิ่งไปโอ้ยวิ่งไป
เวลา runner เลยเวลา runner ที่กูต้องการ
เอ้ยทำไมทางมันไกลจังอะครับน้องๆผีใกล้เรายังอะ
เดี๋ยวผมดูให้
เอ้ย
ไอ้เหี้ยใกล้มากไอ้สัตว์จอตูดเลยไอ้เหี้ยจะเทียบดาวผมมาไงเนี่ย
โอเคโอเค ไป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 
ประตูแล้ว
ถึงแล้วตีถึงแล้วยื้อไว้ยื้อไว้โอเคเรียบร้อยครับผ่านผ่านไม่ยากเท่าไหร่ใ
โอ้ยรู้รู้
ผม
ช่ปะ
วิธีได้
พี่
อันนี้อัน
ตูดผมมา
พี่ผม
นี้คืออะไรอะ
เหี้ยโก้
Skibidi Toilet เหรอ Skibidi Toilet ปะ
ใช่ที่ละเอียด
ดำดำเย็ดเย็ดปะมีมี
อ๋ออ๋อนี่นี่พี่พี่เพจ
ผมเดาว่าเป็น Skibidi Toilet
ใช่ผมแบบเย็ดๆอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
อ้าว
โอ้
เขาบอกว่าเรามีปืนไหม
เนี่ยกูกูมีกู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 มีกูกูมีแต่กระจูอ่ะกูจะยิงมึงอ่ะ
จะจู่สีเขียวว่าของตัวเอาตัวไปสีเขียวอะ
กระจืด กระจืดสีเขียวอ่าไปไป
ไม่ผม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 ยิงทีอะพี่มีร้องไห้
เดี๋ยวทำไมเองถึงรู้ว่ามันจะต้องไปทางนี้วะ อย่าบอกว่าเองเดากันนะ
โอ้พี่ไอ้เหี้ยพี่พี่แหกคุกยังไง
ฮะ เอา
นี่ไงใครผมผมเจออีกทางหนึ่ง
โอ้ไอ้โก้กูกลับไปห้องขังหาพ่อมึงเหรอไอ้สัส
เอ้ย เออจะชอบอ่ะจะตลก
เหี้ย
อ่ะกูเจอผมเจออีกทางหนึ่ง ทางไหนน้องทางกลับไปห้องขัง ใช่ป่ะตี
เออ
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 หวานเจี๊ยบ พอ
ไปทางเดิมไอ้เหี้ย
พอกันเลย
ไอ้โก้ไหนพี่
อยู่ข้างหลังเราไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เฮ้ยผีมาอ๋อไม่ใช่ หยอกหยอก
มึงทำทับเองเลยวะ
ไปไปไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
เฮ้ยพี่พี่กุญแจกุญแจ
อ๋อต้องการกุญแจโอเคไปไปไปออกไปก่อนเลย
ไอ้โก้สับขันวีดิเว้ยโก้ไปสับสวิดีเหี้ยเฮ้ย
สับคันโยก สับคันโยกแปดอันอะไปหาคันโยกช่วยหาคันโยกเร็ว พี่เจอหนึ่งอัน หวังว่าคงไม่มีผี
เฮ้ยพี่พี่พี่เราจำลิฟต์ด้วยพี่ลิฟต์อยู่ตรงนี้พี่ลิฟต์อยู่ตรงนี้
อีกอันหนึ่งอยู่ที่พี่ได้ไปแล้วครับขาดอีกอันเดียวอีกอันเดียวอยู่ไหนอะอีกอันหนึ่งอะครบแล้วครับครบแล้ว
ไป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 
ไปครับไป
เหี้ย เหี้ยไอ้โก้ไปไหน
เอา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 
ไอ้เหี้ยลิฟต์อยู่นี่
เฮ้ย
เออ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 
ตกใจนึกว่าหลุดลิฟต์ โอเคอันนี้อันนี้คือผ่านแล้วใช่ป่ะผ่านแล้วมั้ง อ้าว
ยังยังกู
แต่ผ่านง่ายคือมันไม่ใช่เกมผีไงพี่
เออว่ะใช่ยังไม่ใช่เกมผีเนาะไปไปไปครับไปไป let's go let's go เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้หันซ้ายเลยอะแล้วทำไม ตัวละครผมหันซ้ายอะอ้าว สวยละใครใช้กล้องตัวเดียวกับผมอยู่ นั่งอยู่ในห้องคนเดียวด้วย หวานเจี๊ยบ ผีหลอกกันมาแปลกๆโก้ทำอะไรอะน้องรัก โก้กำลังพิมพ์ข้อมูลเหรอ
ไอ้โก้มึงทำอะไร
ฮะ
อ๋ออ๋อไออ๋อพี่เราต้องไออันนี้ต้องช่วยหาคอมพิวเตอร์เก่าพี่เพื่อแฮกพี่
อ๋อโอเคโอเคครับจัดไป
แต่ก็ระวังโดนผีเซตนะทุกคน
คอมพิวเตอร์เก่า เดินไปด้วยกันดีกว่าเราจะได้ช่วยกันได้เผื่อเวลาเราโดนผีหลอก
เฮ้ยเจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้ว
จริงเราแยกกันก็ได้แยกกันได้ปะ แยกไปอีกเครื่องให้
เฮ้ยใครโดนใครโดนใครโดนผีเซตตะโกนบอกเลยนะเว้ย
เจอแล้วอีกหนึ่งเครื่อง ต้องไขคดีคอมพิวเตอร์เก่าเจ็ดเครื่องไขกันนานเลยอ่ะอันเนี้ย
ไอโก้โยนอีกแกโก้ไม่โยน
โอเค เออ เออ
พี่กินเดิน
ขอร้องเถอะทำไมต้องเป็นพี่วะพี่ไม่เข้าใจเลยคนเป็นร้อยน้องแล้วทำไมไม่ไปพวกนั้นน่ะ โอ้
เดี๋ยวด่าเลย ตะโกน ก็บอกอยู่ใครโดนผีตะโกนบอกใครเจอตะโกนบอกก่อน
โอ้โห จะคิดก็คิดไม่ได้ด้วย แบบว่า ไม่มีใครช่วยแล้วน้องเดินเดี่ยวเว้ย
โอ้กูตกใจหมดไอ้เหี้ย
กลัวกลัวกลัวเลยผีผีโจกผีโจก
อีกอีกเครื่องนึงอยู่ไหนครับอีกเครื่องนึง อ้าวไม่มีแล้วนี่ครับ
หาอยู่พี่หาอยู่
หมดแล้วหมดแล้วครับเหลือแค่เครื่องเดียวแต่ไม่รู้ตรงนี้ตรงนี้หมดแล้วฝั่งนู้นนะ
กูโดนผีกูโดนไล่กูโดนหมากัดกูโดนหมากัด
โดนหมากัด
เฮ้ยไอ้เชี่ยหมาแม่งไล่ไอ้สารหมาดุ
เหี้ยไอ้โก้วะไอ้เหี้ยพี่
อ๋อ กู อ๋อกูแตกไอสัตว์พ่อมึงตายไอสัตว์พากูมามาทางตัน
<laughs> ไหนๆไม่โก้ต้องพูดคำนี้อุ้ยอุ้ยอายอุ้ยอุ้ยอาย
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยอาย
อุ้ยเอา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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอายอุ้ยอุ้ยอายอุ้ยอุ้ยอายอุ้ยอุ้ยเอาหวานหรืออุ้ยอายอุ้ยอุ้ย อุ้ยอาย
ว้าย
เออ
<laughs> ทำไมผีต้อง
ใครใครใครโดน ไม่ไม่ใครใครใครโดนเย็ดด่างใครโดนเย็ดด่างใครโดนเย็ดด่าง
เออจริงๆนะผีมันทำอะไรที่ตูดเราไม่รู้เว้ยตอนมันจับเราได้มันดังปับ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 เลยอะ เห็นปะมันมีอะไรเรื่องตับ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 อะ
ตับตับนะฮะตับตับนะฮะไอ้เหี้ยมันเกย์วิกฤต
อีกแค่เครื่องเดียว เนี่ยอีกแค่เครื่องเดียวโก้เข้าไปมันต้องมีคนหนึ่งล่อเว้ยคนหนึ่งล่อคนหนึ่งแก้
เฮ้ยพี่ผมเจออีกเครื่องแล้วไอ้ก้อ
แกผ้า โอ้บอ
ไอ้ก้อ ไอ้ก้อ
ปัญญาอ่อน
เอาไปเล่น
ปัญญาอ่อนจริงๆ โก้ล่อหน่อยโก้ล่อหน่อยเอาไปเงี้ยเหรอ
เอาสับเล็ก เดี๋ยวไปเอาดีก่อน
โก้ทางไหนอะ
อุ้ยน้องหน้าหวานดีนะครับเนี่ยใช้ครีมรุ่นไหนเหรอสัมภาษณ์หน่อยนะอีสัตว์ เฮ้ยกูสัมภาษณ์นะเพื่อนเขาบอกว่าใช้ครีมตาพ่อมึงตายอ่ะ
อ่ะ โอเคโอเคตอนนี้คือผีมันไปแล้วถูกไหมเพราะงั้นเราต้องไขคดีตรงนี้ให้ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แก้เองตรงเนี้ยเองล่อผีไปแล้วอะเองล่อผีไปเลย
ไม่ผมผมไม่รอดแล้วผมไม่รอดแล้วตายตายตายพี่จบจบ
ไม่ <laughs> พี่พี่ล่อเองเองล่อไปพี่พี่แก้ให้ พี่แก้แป๊บเดียวไม่นาน
พี่ไม่พิมพ์ช้าจังวะไอ้เหี้ยพี่พี่ใช้เครื่องเนี่ยเออไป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 
ไปไปไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยโอเคสวยเนี่ยมันต้องทำงานเป็นทีมนะครับเพราะว่าถ้าทำงานไม่เป็นทีมแล้วก็
งานเป็นทีมได้ไงวะพี่ผมแม่งคนแรกเลยเหี้ย
ต้องโดนเซตไปวิ่งไปเลย เอาไอตัวเขียวไปไหนอะไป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 
เนี่ยหลักไปเขียวพี่ไอตัวเขียวอะไอหลักจะเจอ
โชคดีที่เกมเนี้ยความเร็วมันไม่จำกัดไงมันวิ่งได้เรื่อยๆแต่ถ้าเป็นอย่าง The Mimic คือความเร็วมันจำกัดมันต้องคิดตลอดว่าจะวิ่งดีไม่ดี อ่ะทางตันว่ะ
นี่ไงพี่มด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 พี่
อ๋อมุดไปตามมันนี่เหล็ก เก้าอี้เหล็กโอเคครับจัดไป อ่ะวิ่งเลยป่ะอันนี้
นี่ไงเจอเจอทางแล้ว
โอเค แจ๋วมากเนาะ
เออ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 เปิดประตูแล้วเอ้ยผ่าน
โอเค
chapter แรกแก
อ๋อโอเคครับ complete chapter ครับทุกคนทำเราพวกเราก็ผ่านกันไปที่เรียบร้อยแล้วของ
ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้เราไปต่อยกันดีกว่าวิกฤตเราไปต่อยกันดีกว่ามา
Summary เออโอเคครับ
กูแค้น
พี่เด็ก chapter นี่พี่เด็ก chapter นะ
ฮะบ้าจริงเหรอ?